Garten of Banban ครับ หนึ่งนะไม่ใช่สอง Garten of Banban เกมเกี่ยวกับอะไร ไม่รู้ครับไม่เคยดูใครเล่นมาก่อนเลย แต่ที่เห็นนี่คงเป็นรูปเกี่ยวกับ โรงเรียนอนุบาลเหรอ บูส ไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันแล้วกัน ลืมเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Tofu นะครับเข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเสียงดังโว้ย วัด พ่อแม่ที่มาหาเด็กที่หายไปของเขาโอ้ เวลานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ กดที่นาฬิกาเพื่อ ดูในช่วงเวลาต่อไป ฮะ อ่าฮะ ไม่มีอะไรเลย ว่า อะไรอ่ะมันคือรอยอะไรอ่ะ เกี่ยวปะไม่มีอยู่แล้ววะไม่ได้ ฮัลโหล เกมนี้เล่นไง ทำไม คือยังไงให้เฝ้ากล้องตรงนี้เหมือนเนาะเหมือนไฟในเหรอ ฮะ ฮะ ขึ้นลงขึ้นลงโอเค อ่าฮะ USD โอ้ไงทุกคนบลูส์อ๋อนี่ฉากเริ่มเกมเมื่อกี้นี่ไอฉากข้างหน้าเกมนี่ กดชิปมาไม่ได้อ่านเลยมาสอนเลยมั่งกินได้การเด้นอ๋อนี่ไงโรงเรียนอนุบาลจริงด้วยเออว่ะ โรงอาหาร เดี๋ยวขอดูพวกนี้ก่อน มีอะไรบ้างเราดูว่ามีอะไรบ้างดีกว่าไอตัวแรกคงเป็นสลามยักษ์ แมวสีแดง นกโดโด้หรือเปล่า ดับบี้แล้วก็แมงกะพรุนโอเค อันนี้ creativity area โซน creative แล้วนี่อะไร เปิดได้ปะ ได้ปะไม่ได้ อ่าฮะโอเค อันเดิมอันนี้อะไรอะ จัมโบ้จอชบอกว่า กินผักและผลไม้สิแล้วนายจะแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนกับฉันอ๋อเหรอนายชื่อจอชเนาะโอเค ให้ทำอะไร <laughs> มีอะไรจะถีบมีวิทยาอะไรไหมอ๋อไม่มี กดคอมได้ป่ะไม่ได้กดเฮ้ย เก็บ กดอะไรวะกด คลิกหรืออีวะเมื่อกี้กดพร้อมกัน ก็ นี่การสีฟ้าสีฟ้า โอ้ what นี่คืออะไร ของเราหรือเปล่า ถึงมัมมี่ หนูซ่อนอยู่ในห้องแต่หนูก็ต้องสู้กับ monster เพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียวที่หนูจะ รอดออกไปได้ monster แคลร์ หนูเอง แคลร์นั่นแคลร์ตุยไปแล้วหรือเปล่า นั่นตาเป็นหัวใจหรือว่าแคลร์เป็นตาเป็นตัว X นั่นตุยแล้วหรือเปล่า โอ เค ไม่เคอะ เออ คืออุ้ยแล้วคือมาทำไมวันนี้เนี่ย เออ ไม่ทำอะไรเนี่ย กดไม่ได้ อะไร แล้วให้ทำอะไร รีโมทต้องใช้ถ่าน2ก้อนอ๋อ แล้วรีโมทอะไรของตัวนั้นเหรออ๋อนี่เหรออ๋อโดรนนี่เหรอ มันคือโดรนปะ ยิงคอดูกัน ใช่ปะ โดรนปะวะเออใช่ใช่แหละ แล้วถ่านหาจากไหนนี่เดินทั่วนี่ไม่มีถ่านเลยเมื่อกี้ เดิน โอเคได้แล้วก่อนนึงเมื่อกี้ตอนแรกมันไม่มีปะ เออได้ละ อุ้ย อุ้ย อุ้ยน้องน้องตื่นแล้วฮัลโหลเราควบคุมน้องได้ใช่ไหม เราจะเรียกน้องว่าอะไรดีอะ ใช้ของเล่นทอยไม่ใช่ทอยไม่เรียกทอยน้องชื่อโทนี่เออชื่อโทนี่แล้วกันนี่เหรอ ไม่ไปเหรอไปเลยโทนี่ ปับเออเก่งมากลูก แล้ว อ่าฮะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมานี่เร็ว แล้วอันนั้นให้กดทำไมวะ เออช่างมันเถอะแล้วไปดูให้หน่อยตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มานี่ไปดูให้หน่อย อะไรอะ ไอ้นี่เหรอ แล้ว คือยังไงมันอยู่อย่างนั้นต้อง เป็นเรื่องปกติเหรอ ตัวนี้ไปดูให้หน่อย ถ้าโดนแดกก็จะได้นายจะได้โดนแดกก่อน What โอ้ โอ้ โหแล้วเกมมันเงียบขนลุกว่ะเดี๋ยว มันจบที่นี่แหละ What the fuck อ๋อกระจก โอ้ย เดี๋ยวต้องเติมตรงนี้เหรอ มานี่เร็ว เร็วๆมาด้วยกัน ตุ๊ดตุ๊ดไปอยู่บนนั้น อะไรอะ กัปตันฟิดเดิลบอกว่า อูกาบูกาบูกาอูกา ครับ อันนี้อะไรอะ บัลเลริน่าบอกว่า ความใจดีอ่ะ เป็นของฟรี ฉะนั้นแจกให้ทุกๆคนไปเลย โอเค จ้ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ใช้เบรกแบคทีเรียได้แบบอย่างอันนี้เหรอ แต่บางอันนะ ซัมแปลว่าบางอันไม่ได้ปะ เอ๊ะ เรามีสีฟ้าปะเออ ใช่ใช่ใช่ เออ ไม่ได้สีฟ้าจากข้างนอก วะ มานี่ อันนี้เรา มัน อุ้ยอุ้ย What โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาโต๊ะมาทำไม เดี๋ยว วางลงก่อนไหม วางลงก่อนไหม ฮะ จะเอาไปไหน มานี่หน่อย ไม่อยากอยู่คนเดียว เร็วๆมันเอาไหม จริงกันเนี่ย โอ้ โอเค คือไงเราต้องไปอยู่กับมันเหรอ ดูมันอ้าปากดิ โอปิล่าเบิร์ด อะไรอะ เขาหิว หาไข่มาให้6อันหน่อย เดี๋ยวจะให้รางวัล ไข่ ไข่ อ๋อ นี่เหรอ บ่อพิษ บ่อบอล เฮ้ย อยากเล่น มีบอล เดี๋ยว มีบ่อนห้อง <laughs> มีบ่อบอล คือยังไง ก็คือไข่6ฟอง เหรอ เหรอ มันอยู่นู่นหนึ่ง อยู่นู่นหนึ่ง หนึ่งละ สอง สอง อะไร เหรอ สอง <laughs> สอง นี่มา นี่มา ว่างแล้วก็ เราเล่นสไลเดอร์ได้ปะ ได้ปะ ไม่ได้ว่ะ โอ้ ตัวใหญ่ไป เฮ้ย ที่สไลเดอร์อันนี้ได้ ที่ 3แล้วปะ จำไม่ได้ ไม่ได้นับ 4 อย่าลุกมาเด้อ นี่ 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 5อ่าฮะ มันจะไม่วางจริงๆใช่ไหมนะ 6ครบ เอาไข่ไหมล่ะครับ อยากกินแล้วนะ โอฟิล่า โอฟิเลีย เบบี 1 เสียง 2 3 4 5อยู่ๆก็คิดว่าให้ครบมันจะตื่นขึ้นมาเปล่าวะ6อย่านะอย่านะตัวนี้มานี่หน่อยเดี๋ยว เร็ว เร็ว มานี่ อะไรอะเอาของจากปาก อะไรอะ อะไรอะช็อกโกแลตเหรอ อ๋อคีย์การ์ด อ่าฮะ อันนี้ไปไงอะมันบอกบอลอยากเล่นนะ ใช้ โอ้ยนี่ก็ชนนู่นชนนี่ไปเรื่อยเลยเว้ย เราได้คีย์การ์ดสีน้ำตาลน้ำตาลหรือเหลืองวะ ก็คืออันนี้ปะ ได้แล้วอันนี้เปิดตรงไหน นี่เหรอ ก็คือใช้นี้ได้แล้วปะ โดนเด็กดื้อ เราเป็นเด็กดื้อปะไม่เราไม่เป็นเด็กดื้อเราเป็นเด็กดี เราเป็นโอ้ตกใจเราเป็นพ่อแม่คนอ๋อนี่ไงประตูเปิดแล้ว เราเป็นใครยังไม่รู้เลย พรกับ destruction at 1วัด ดูไง เป็นอะไรวะ มานี่มานี่ดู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 มานี่เร็ว เร็ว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 ไม่อยากอยู่คนเดียว ไปฆ่ามันฆ่า เอาโต๊ะฟาดมัน ฟาดมัน ฟาด อือ ฮะ คิดไม่ถึงว่าสิวกูจะมีโต๊ะแหมเข้ามาได้ละโอ้โหโว้โว้ เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ผมยากที่ไหน มานี่ กดสเปซเพื่อโดดรู้แล้ว มานี่เร็ว โอ้ย ชนอะไรเนาะ มาเถอะ รอยตีนอะไร รอย คือไงปีนจากข้างล่างเหรอแล้วแดงๆนี่เหมือนเลือดด้วยนะไปเหยียบเลือดใครมาฮะ ฮะ เด็กดื้อเราอะ น้องโอฟิล่าโอฟิเลีย ไอโดนนี่คุมยากมากเลยไอโทนี่เนี่ย โอ้ย อะไรอะโอฟิล่าบอกโอฟิล่าเบิร์ดบอกว่า หัวเราะเป็นยาที่ดีที่สุดเลยฉะนั้น จงยิ้มยิ้มไว้เสมอนะอ๋อครับ อันนี้อะไร จะทำอะไรนี่ คือไงต้องอันกดนี้เหรอ อ่ะฮะเพื่อมาทำไมอ่ะ โอ้ คืออะไรเนี่ย เก้าอี้เหรอ ครับ อือฮึ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปด้วย กูยังไม่ได้ขึ้นไปเลย ไม่คิดว่ามึงกดแล้วมึงจะไปเลยไง ใครทำเหรียญตกอ่ะ ครับ อ๋อโอเคเริ่มตรงนี้เลย เออ ก็คือขึ้นมาก่อนเนาะเอาให้กด เออ แล้วนั่งไปไหนเนี่ย มานี่เร็ว เร็ว โอ้ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่าฮะ ปึ๊บ โอเค สีของฉันคือสีอะไร โอ้โห สีเหรอไอ้นี่ก็สีแดงปะ ใช่ไอ้นี่สีขาว ไม่ได้จะสั่งไม่ต้องมา ไม่ต้องมาไปอยู่ที่เดิม standby รอทำอะไรสักอย่างให้กู ไป สี ขาวหรือชมพูวะไอ้ตัวเนี้ย จำไม่ได้เอาขาวไปแล้วกันไอ้นี่จอชสีเขียวจอชบอกว่าให้เรากินผัก กับผลไม้จะได้แข็งแกร่งอ่ะฮะอีนกเวนนี่สีชมพู อ่า เออูกาบูกานี่สีอะไรวะสีน้ำเงินปะ แล้วแมงกะพรุนสีอะไรวะ แมงกะพรุนสีส้ม ส้ม ส้ม ส้มมีส้มไหมส้ม คีย์การ์ดทำไม เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวใครกดปุ่มเดี๋ยว วัดอะไรอ่ะแล้วเก้าอี้ไปไหนอ่ะแล้ว อะไร มองทำไม ขยับได้ไงอ่ะ แล้วทำ ทำอะไรแล้วให้กูทำอะไรให้กูทำอะไรอ๋อ อะไรอะไร เร็วเร็วเร็วมันจะมาแล้วเร็วเร็ว อะไร ไม่มีเพลง ไม่มีสาว ไม่มีอะไรทั้งนั้น อย่ายืนมองหน้ากูเฉยๆ เฉยๆเฉยๆตัวนี้ผิดที่มึงเลยมึงช้ามึงมานี่เลย เร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลยโอ๊ยเดี๋ยวนี้อะไรเพิ่งเห็น อยากเล่นด้วยนกอยากเล่นทุก mission สิโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 ไม่มีเวลาอ่านเดี๋ยวเดี๋ยว กดได้ยัง ต้องลงมาก่อนเหรอ เร็ว เร็ว ดูดิมันไม่มีเสียงอะไรเลยเว้ย ดูหน้ามันดิ อุด อันนี้กูพลาดเอง มาล็อก3โอ้โหไม่ชอบบรรยากาศอย่างนี้เลยเว้ย ดูหน้ามันดิ โอ้โหมันจะแดกกูตรงนี้ก็ได้เนี่ยตัวมันเป็นเริ่มเป็นเมือกเหมือนเชื้อราเลยนี่หว่า หรือสีไม่รู้เหมือนกัน เร็ว มันตามมาแล้ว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 ตามแล้ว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  โอ้ย โอ้ What the fuck เอ้ยแต่เห็นรอยตีนอย่างนี้คือมันก็หนีมันก็ขึ้นมาได้อยู่ดีป่ะวะแต่เนี่ยแต่รอยตีนตรงเนี้ยแปลว่ามันเคยตกไปแล้วดิ เร็วๆไม่ใช่มึงทำนู่นทำนี่เยอะตามมาเร็วๆเราคือไปไหนต่อเราได้การ์ดอะไรมาวะเมื่อกี้ สีส้มปะ ใช่ อือฮะ เสียงดังเว้ย แล้ว เอามานี่ เร็ว เริ่มเหนื่อยใจกับโดนี่แล้วนะโทนี่ come on come on mate อะไรอะ boarding pass อุตวันอดัม ไปมาดริด 23/10/2016 ต้องจำไหมเนี่ยเลขบนเนี้ย B13 boarding time 3:23อะไรเอียงพอ present check in อ๋อ อือฮึ เข้ามานี่ โอ้ย แล้วไงต่อ นี่อะไรไปปะไม่ได้ออม อ๋อ เออ ไม่มีนั่งเหรอเกมนี้โอเค กดแล้วยังไงต่อ ฮัลโหล ครับ ไป ใช่ไหม อ่ะฮะ แล้ว ยังไงต่อวะ อ๋อ โอเคไม่ได้กดหรอ แล้วคือเอาไปไหนอะ ไปไหนอะ กูอยู่ที่ไหนเนี่ยที่นี่มันกว้าง โรงเรียนอนุบาลมันกว้างขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ฮัลโหล what อ่ะแล้วเก้าอี้ที่ลงไปก็กลับมาด้วยโอ้ยใจเย็น อย่ามีใครมาข้างหลังนะ ให้ขึ้นไปเนาะโอเค โอเค แล้วก็ยังไงต่อจ๊ะ ประตูดูพังๆนะ ดูว่า มาด้วยกันเปล่าตัวนี้ตามมา อ้าวไม่ตามมาเลย โอ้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 อย่าเบียดดิเก้าอี้นี่ แล้ว วัดอะไร อะไรโอ้ เสียงอะไรอะเดี๋ยว เสียงอะไร เสียง โอ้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  เดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะเดี๋ยวโอ้โอ้ยโอ้โอ้จอดจอดจอดอย่าอย่าอย่าจอดอย่า โอ้โห ฮะ ฮัลโหล อ๋อจบ part หนึ่งตรงนี้ อ๋อฮะ แล้ว ไม่ get ไม่รู้เรื่องไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อันนี้หมวกของบันบันเหรอ บันบันคือมึงใช่ไหมโอเค พี่แดง อู้แต่น่ากลัวน่ากลัวทุกคนเลยช็อตที่ไอ้นกเนี่ยมันมายืนมองหน้าเรา ยังไม่คิดว่ามันจะแดกวะ มันไม่พูดด้วยอะไรเลย อยู่มันก็มาแบบฮะสวัสดี สวัสดีจ้าว่าไง โอเคงั้นก็Garten of Banban ก็ part หนึ่งก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part สองก็จะมาเล่นไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคไปเจอกันใหม่คราวหน้าครับ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามดูกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด sub ให้ด้วยขอบคุณมากครับ แล้วก็ร้าน Powerpay อย่าลืมนะครับ ร้านเติมเกมประหยัดถูกแน่นอนปลอดภัย 100%ไม่มี refund นะครับ ผมเติมมาตลอด รับเติมHonkai Star Rail แล้วนะครับ โอเค ไปเติมติดต่อที่ร้านไปได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ยังไงก็คลิปนี้จบเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ part 2ถ้าเล่นนะ part หน้าครับ บ๊ายบาย